สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เวียร์พร้อมมีลูกทันทีทำไมถึงโป๊ะทั้งที่แต่งเงียบๆกำลังเป็นกระแสข่าวโด่งดังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้ กับการประกาศวิวาห์ฟ้าผ่าของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกชื่อดังและวิกกี้แฟนสาวนอกวงการซึ่งงานจะมีขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ และเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไปว่าจริงเตรียมงานมาสักพักแล้ว แต่ที่ไม่ได้แจ้งสื่อไม่ได้ต้องการปกปิด แค่อยากจัดงานเล็กๆเฉพาะครอบครัวคนสนิทและเพื่อนๆเท่านั้น ทั้งยังบอกอีกว่าแต่งแล้วอยากมีลูกทันทีล่าสุดมดดำเล่าในรายการข่าวใส่ไข่ว่าวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 วันมงคล ก็มีแอร์ภัณฑิลาแต่งที่เดียวกัน ก็เลยโป๊ะตรงนั้นทุกคนก็ตกใจ ซึ่งงานนี้จริงๆก็มีการจองเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมแล้ว มีการจองไว้นานแล้ว และได้มีการซื้อเรือนหอแล้วแต่งแล้วอยู่เลย เรือนหอแถวกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ราคาขายเริ่มต้นที่ 35-90 ล้านบาททั้งนี้มดดำยังบอกอีกว่าตัวเองรู้ข่าวนี้จากอ๊อดเชียงใหม่ที่อยู่กับเอศุภชัยว่าเวียจะแต่งงานคือวันที่แองจี้จะให้อ่านข่าวนี้แล้วไม่อ่านท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ